สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ญิ๋งค่ะ
จอร์จครับผม
ก็วันนี้เราก็มาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะคะซึ่งเป็นเพลงประกอบ
ครับ
มิวสิคัลแม่เบี้ย The Musical นะคะ
ใช่พี่
ชื่อเพลงว่า
บางสิ่งที่
ผิด ซึ่งมีผู้กำกับที่เรียกว่าหล่อที่สุดในประเทศไทยค่ะขอเสียงปรบ
ถูกต้อง
โอ้รีบ
มือให้
ครับผม
มาเลย สนุกมากไม่ได้ทำงานกับญิ๋งนานมากละ
ค่ะ
แล้วก็จอร์จเนี่ยเหมือนกับเกรงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอร่วมงานกันไปก็เริ่มสนุก
ใช่
คิดว่า MV นี้ก็เป็น MV ตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำงานแล้วสนุกมากๆครับผม
ภาพสวย
ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ แม่เบี้ย The Musical นะครับจำหน่ายบัตรนะครับที่ Thai Ticket Major นะครับผมเริ่ม 25 กันยาครับ
ค่ะเขาเรียกว่าเป็นมิวสิคัลที่เป็นอาร์ต
อ่า
อีโรติกมิวสิคัลครั้งแรกรวมถึงฉากที่อลังการมาก
ครับผม ใช่
อยากดูมาก
ยังไงเนี่ยอย่าพลาดนะ
เราสองคนผูกพัน เกิดเป็นความรักเกินห้ามใจ เกิดเป็นไฟที่เกินต้านทาน ต้องหยุดมัน วันที่เราผูกพัน เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ผิด เริ่มจากตัวที่มันต้องการ